เช็คคุณสมบัติ 8 ข้อ เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือสิทธิบัตรคนจนรอบใหม่มีอะไรบ้างดูคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตอนนี้หลายๆคนกำลังรออยู่เลยสำหรับการลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่นะคะสอบถามกันเข้ามาว่าสรุปแล้วจะลงทะเบียนวันไหน แล้วคนที่เป็นคนเก่าต้องลงทะเบียนใหม่ด้วยหรือไม่ ตอนนี้สำหรับกำหนดการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ก็มีข้อมูลมาว่าคาดว่าน่าจะเป็นในช่วงของเดือนมีนาคมหรือเมษายนปี 2568 นะคะ และทุกครั้งที่มีการลงทะเบียนค่ะ ทุกคนจะต้องลงทะเบียนใหม่หมดนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนคุณสมบัติของแต่ละบุคคลอีกครั้งหนึ่งจะไม่มีใครได้รับสิทธิ์ต่อเนื่องอัตโนมัตินะคะ ต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีคุณสมบัติที่หลุดเกณฑ์การได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วนะคะ อาจจะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น มีเงินฝากเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบที่แล้วนะคะ ในรอบนี้คุณสมบัติเข้าเกณฑ์นะคะ ก็จะมาได้รับสิทธิ์ในรอบใหม่ด้วย ส่วนคุณสมบัติในเบื้องต้นคาดว่าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากนักนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันว่า 8 ข้อนี้มีอะไรบ้างข้อ1นะคะ จะเป็นการลงทะเบียนรายบุคคล แต่ก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลและรายครอบครัวด้วยนะคะ ข้อ 2 ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย ข้อ 3 อายุ 18 ปีขึ้นไป ข้อ 4 นะคะ รายได้ต่อปีของแต่ละบุคคลและรายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะคะ รวมไปถึงทรัพย์สินทางการเงินอย่างเช่น เงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ของทางภาครัฐต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีด้วยเช่นกันค่ะ ข้อ 5 นะคะ ต้องไม่มีวงเงินกู้ หรือมีวงเงินกู้บ้านไม่เกิน 1.5 ล้านบาท และวงเงินกู้ซื้อรถไม่เกิน 1 ล้านบาท ข้อ 6 นะคะ ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือมีกรรมสิทธิ์แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ซึ่งเขาก็จะมีการกำหนดจำนวนนะคะ ปริมาณที่เราสามารถมีกรรมสิทธิ์ได้นะคะ แล้วก็ยังถือว่าเป็นผู้มีรายได้น้อยอยู่นะคะ ข้อ 7 ค่ะ ในกรณีไม่มีครอบครัวนะคะ ห้องชุดต้องไม่เกิน 35 ตารางเมตร และที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน 1 ไร่ และใช้ในการเกษตรไม่เกิน 10 ไร่ และมีบ้านพร้อมที่ดิน บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ตึกแถวไม่เกิน 25 ตารางวา และรวมกันหมดแล้วเป็นพื้นที่เกษตรก็ไม่ควรเกิน 10 ไร่ค่ะข้อ 9 นะคะ จะต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานข้าราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสและสวนะคะ และกลุ่มนี้และทั้งหมดที่พูดมานะคะ จะต้องเป็นบุคคลที่ไม่มีบัตรเครดิตด้วย ส่วนการจ่ายสวัสดิการในเบื้องต้นนั้นคาดว่าจะเป็นไปตามเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินซื้อสินค้า อุปโภคบริโภค 300 บาท ค่าโดยสาร 150 บาทต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แล้วก็การให้ความช่วยเหลือเป็นส่วนลดค่าน้ำค่าไฟที่หลายๆคนได้สิทธิ์อยู่ตอนนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันนะคะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะอย่างเช่นล่าสุดก็ได้มีการแจกเงิน 10,000 ให้กลุ่มผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไปนะคะและใครที่ยังไม่ได้รับเงินในส่วนนี้ติดปัญหาเรื่องพร้อมเพย์อย่าลืมไปทำพร้อมเพย์นะคะจะมีการโอนรอบเก็บตกรอบแรกค่ะในวันที่ 22 ตุลาคมนี้พร้อมเพย์จะต้องผูกสำเร็จภายในวันที่ 18 ตุลาคมค่ะคลิปนี้อัปเดตการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ให้ทุกคนแล้วนะคะใครติดตามข่าวสารนี้พิมพ์คำว่าติดตามไว้ได้เลยนะคะเกดจะได้มาอัปเดตข้อมูลให้ทุกวันสำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะใครฟังมาถึงตรงนี้ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ